ให้กำลังใจเขาหน่อยนะ ถ้าชอบคลิปเขาจริงอย่ากดข้ามโฆษณา 30 วิเขานะจุ๊บจุ๊บนางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่ 36 ข้ากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วสินะ ข้าคงไม่ได้ยินนางเรียกว่าอาเฟิงอีกแล้ว ฮ่องเต้งั้นข้ากลับก่อนนะ เดี๋ยวก่อน ฮะ สาวใช้ สิ่งที่ข้าพูดกับสนมเฉินริมทะเลสาบน่ะ มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นๆนะ แน่นอนอยู่แล้ว องค์รถมังกรสวรรค์จะพูดล้อเล่นได้อย่างไรเจ้าคะ เอ๋ เดี๋ยวก่อนนะ สิ่งที่ฝ่าบาทพูดมีตั้งหลายประโยค ฝ่าบาทหมายถึงประโยคไหนนะ ฮะ คงไม่ใช่ประโยคนั้นนะ วันนี้เจ้าเป็นสาวใช้ พรุ่งนี้ข้าจะแต่งตั้งให้เจ้าเป็นฮองเฮา และผู้มีอำนาจในวังหลัง เฮ้ย ประโยคนั้นจริงด้วย ท่านล้อเล่นใช่ไหมเจ้าคะ ข้าคือโอรสมังกรสวรรค์จะพูดล้อเล่นได้อย่างไร ถ้าเจ้าต้องการพรุ่งนี้ข้าจะประกาศพระราชโองการ ข้าไม่ต้องการเจ้าค่ะ ไม่ต้องการเลย จริงด้วยเจ้ายังไม่ชินกับการเป็นฮองเฮา งั้นเป็นพระสนมเอกเจ้าจี้กุ้ยพิน เจี้ยอี้ เจ้าเลือกมาสักอย่างสิ มันจะเป็นไปได้ไงเจ้าคะ ฝ่าบาทสนมของฝ่าบาท มีคนไหนบ้างที่ไม่สวยเพียบพร้อมด้วยคุณธรรมความรู้ความสามารถ ข้าคู่ควรกับตำแหน่งนั้นงั้นหรือเจ้าคะ ข้าไม่คู่ควรเจ้าค่ะ ข้าเป็นแค่สาวใช้ ในวังก็พอใจแล้วเจ้าค่ะ ถ้าคนเราไม่มีความฝัน มันก็ไม่ต่างอะไรจากปลาเค็มนะ นอกจากนี้ ถ้าข้าบอกว่าเจ้าคู่ควร เจ้าก็คู่ควรนะ <laughs> ฮ่องเต้ท่านช่างมีอารมณ์ขันจริงๆนะเจ้าค่ะ <laughs> อายะ วันนี้ฝ่าบาทลงไปช่วยข้าจากน้ำ ท่านต้องเหนื่อยแล้วแน่ๆ ต้องดูแล แล้วมังกรของท่านให้ดีนะเจ้าค่ะ รีบพักผ่อนเถอะเจ้าค่ะ งั้นข้าไปก่อนนะเจ้าค่ะฝ่าบาท ไม่รบกวนท่านแล้วเจ้าค่ะ สาวใช้คนนี้ไม่พิสมัยเรื่องเกียรติยศอันจอมปลอมสักนิด แต่มันทำให้ข้ากลับชื่นชมนางมากขึ้น ช่างเถอะ อยู่ในวังหลังของข้า ยังไง นางก็หนีไปไหนไม่ได้อยู่ดี เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ฝ่าบาท เป็นอะไรกันแน่ จะแต่งตั้งให้ข้าเป็นสนมจริงงั้นเหรอ ข้าตกใจหมดเลย ทำไมหลังจากที่ข้าได้ยินถึงได้รู้สึกประหม่าลุกลี้ลุกลนอย่างนี้นะ นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่ 37 เดี๋ยวนะ ตอนนี้ข้ามีรูปร่างเหมือนยุ่นเอ๋อ ถ้าฮ่องเต้ชอบร่างนี้ของข้าจริงๆ แล้วก็ เมื่อยุ่นเอ๋อกลับมา ข้าก็สามารถทำภารกิจให้สำเร็จได้อย่างง่ายดายสินะ เมียนเมียนข้ากลับมาแล้ว เอ๊ะเฉินชวน ไม่มีใครนี่นะ ทำไมถึงไปนานจัง เจอตำราแพทย์หรือไม่ โรคเก่าของเฟิ่งเซียวสามารถรักษาหายได้หรือไม่ เมียนเมียนเอาแต่พูดถึงเฟิ่งเซียว ข้ากลับมาไม่สนใจข้าเลยนะ ข้าหึงกันนะ นี่นะ เจ้าเอาเป้าหมายของข้ามาเปรียบเทียบกับเจ้าได้ยังไง พูดภาษานกดีๆไม่ชอบใช่ไหม ก็ได้ก็ได้ ข้าไม่เถียงกับเจ้าแล้ว โรคเก่าของเฟิ่งเซียวสามารถรักษาหาได้ก็จริงแต่อะไร แต่เพื่อความปลอดภัย ข้าคิดว่าควรต้องตรวจสอบสุขภาพของฮ่องเต้ก่อนน่ะ นี่เจ้ากำลังแกล้งข้าเล่นเหรอ เขาไปถึงฮ่องเต้นะ มีการคุ้มกันอยู่รอบๆ อย่างหนาแน่น เขามีภูมิคุ้มกันต่อเวทมนต์ด้วย จะตรวจสอบเขายังไงเล่า ข้าต้องพึ่งเจ้าแล้วล่ะ เฮ้ เมียนเมียน เจ้าเป็นคนฉลาด ข้าเชื่อว่าเจ้าหาวิธีได้อย่างแน่นอน อิตานี่ มาถึงก็สร้างปัญหาให้ข้าเลยนะ ช่างเถอะ โรคเก่าของเฟิ่งเซียวเป็นสิ่งสำคัญ รอให้เฟิ่งเซียวหายก่อนเถอะ ข้าจะย่างนกแก้วตัวนี้แน่นอน วันถัดไป ข้าคิดว่าตลอดทั้งคืนในที่สุดก็รู้แล้วว่าจะให้เฉินชวนได้พบกับเฟิ่งเซียวยังไง หวังว่าวันนี้ทุกอย่างจะไปได้ด้วยดีนะ หยุดก่อน นี่คือตำหนักหลงซี สถานที่ของฮ่องเต้ ไม่อนุญาตให้คนเข้าไปรู้ไหม ยังไม่รีบไปอีก พี่ชาย ช่วยทูลฝ่าบาทให้หน่อยว่ายุ่นเอ๋อมาขอพบเจ้าค่ะ ยุ่นเอ๋อ ได้ เจ้ารอนี่ก่อน เฮ้ย แปลงร่างเป็นมนุษย์นี่ช่างลำบากจริงๆ ตอนที่ข้าเป็นนกขมิ้นจะเข้าออกยังไงก็ได้ตามสบายใจในตำหนักหลงซีนี้ ฮ่องเต้บอกว่าเข้าไปได้ อะไรกันเนี่ยแต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยเห็นฝ่าบาทจะสนใจนางสนมคนไหน แต่สาวใช้ที่ดูธรรมดานี่ฝ่าบาทกลับต้องการพบเธอ ขอบคุณมากค่ะพี่ทหาร ฝ่าบาทข้าเข้าไปแล้วนะอะ การตอบโต้มาแล้ว ทายสิ ว่าหยุนเหมียนจะพูดอะไร ถัดไปเฟิ่งเซียวถึงได้ถอยทัพ ไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ เพราะหลงรักข้าหรือเปล่า ฝากข้อความไว้ที่พื้นที่ความคิดเห็นด้วยนะครับ นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่ 38 อะไรกันไม่เจอกันแค่คืนเดียวคิดถึงข้าแล้วเหรอ แล้วก็ยังมากอดข้าอีกด้วย เป็นไปไม่ได้ข้าไม่ได้คิดถึงนะ ไม่ได้ไม่ได้ เกือบหลุดจุดประสงค์แล้ว ฝ่าบาทพูดถูกแล้วข้าคิดถึงเจ้ามาก ไม่ได้เจอกันวันเดียวเหมือนข้าไม่ได้เจอท่านมา3 ปี ไม่ได้เห็นเจ้ามาคืนนึงเหมือนนานเป็นปีเลยนะ ทำไมเจ้าถึง ฝ่าบาท เมื่อข้าคิดถึงเรื่องที่ท่านช่วยข้าเมื่อวานแล้ว ข้าซาบซึ้งใจและกังวลใจมากเจ้าค่ะ ถ้า มังกรอันสูงส่งของท่านเกิดเป็นอะไร หรือตัวร้อนเป็นไข้ ขึ้นมาจะทำยังไงเจ้าคะ ข้าไม่เป็นไร คิดไม่ถึงว่า นางจะเป็นห่วงข้าหรือนางคิดกับข้า ไม่เป็นไรได้ยังไงเจ้าคะ ฝ่าบาทหน้าแดงหมดแล้วหรือว่าท่านจะเป็นไข้ ไม่ใช่ตำหนักหลงซีมันร้อนเกินไปต่างหาก ตำหนักหลงซีนี่นะเจ้าคะร้อนตรงไหนกัน ฝ่าบาท ท่านจะไม่สนใจร่างกายของท่านเองไม่ได้นะเจ้าคะ ข้าบังเอิญเจอหมอหลวงระหว่างทาง ท่านรีบไปเชิญเขา เข้ามาตรวจร่างกายเถอะเจ้าค่ะ ใบหน้าของเฟิ่งเซียวร้อนมากคงไม่ได้เป็นไข้จริงๆใช่ไหมเนี่ย ข้ารู้แล้วห่างๆจากข้าหน่อยได้ไหม อะไรกันรังเกียจข้าแล้วเหรอ ทหารเชิญหมอหลวงเข้ามา พะยะค่ะฝ่าบาท ดีจังเลยแผนดำเนินการอย่างราบรื่นแล้ว ฮ่องเต้ให้ความร่วมมืออย่างดี ข้าให้อภัยที่เจ้าทำท่าทางรังเกียจข้าเมื่อครู่แล้วกัน ฝ่าบาทหมอหลวงมาแล้วพะยะค่ะ ข้าน้อย เฉินชวน ขอเข้าพบฝ่าบาท เฮ้อ เจ้าเข้ามาเป็นหมอหลวงในวังแต่เมื่อไหร่ ข้าไม่เคยเห็นเจ้ามาก่อน ข้าน้อยเพิ่งมาได้ไม่นาน และเอาแต่เรียนอยู่กับหมอหลวงหู ฝ่าบาทเลยจำกระหม่อมไม่ได้นะพะยะค่ะ งั้นเหรอ เอ๊ะ นั่งลงก่อนแล้วกันนะ ฝ่าบาทท่านไม่เคยเห็นเขามาก่อนแต่ทักษะการแพทย์ของเขาล้ำเลิศมาก นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่ 39 แต่ ไม่ต้องแต่แล้วนะ หน้าท่านร้อนขนาดนี้ รีบให้หมอหลวงตรวจเถอะนะ เข้าใจไหม ไม่อย่างนั้นหัวใจข้าคงเจ็บปวด นางรักข้ามากขนาดนี้เลยเหรอ เวทมนต์ส่งเสียงเหมียนเหมียนไม่นะ เจ้าใช้วิธีหลอกลวงฮ่องเต้อย่างนี้เหรอ ข้าหึงนะเฟ้ย เฮ้ย เวทมนต์ส่งเสียง หึงบ้าหึงบออะไรกันเล่า เจ้านกพลาสติกยังไม่รีบรักษาอีกมัวรออะไรอยู่ ฝ่าบาท ข้าจะตรวจให้เดี๋ยวนี้พะยะค่ะ เขาไม่ใช่หมอหลวงธรรมดาแน่ๆ นี่มัน หมอหลวงเฉิน ร่างกายของข้ามีปัญหางั้นเหรอ เขาตรวจเจอโรคเก่าของข้างั้นเหรอ ใครที่รู้ถึงปัญหาที่ซ่อนอยู่ในโลกเก่าของข้าไม่สามารถอยู่ต่อไปได้ มีปัญหาอะไรขอแสดงความยินดีกับฮ่องเต้ ร่างกายของท่านแข็งแรง ไม่มีอะไรผิดปกติ ฟงเซียว สมกับที่เจ้าเป็นเจ้าเหนือหัวของโลกจริงๆ ออร่าการสังหารแผ่ให้เห็นจางๆ นี่ทำข้าสั่นไปหมดแล้วรู้ไหม ฮึ ถ้าเป็นอย่างนั้น หมอหลวงเฉินก็กลับไปเถอะ พะยะค่ะ ข้าน้อยทูลลา ดูท่าทางเฉินชวนจะเจออะไรบางอย่าง ข้าต้องรีบออกไปถามเขาแล้วล่ะ ฮ่องเต้ เจ้าไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว ข้าไปก่อนนะ <laughs> ช้าก่อน เจ้าจะไปแล้วเหรอ ฝ่าบาท มีเรื่องอะไรหรือเปล่าเจ้าคะ เจ้าเป็นอะไรกับหมอหลวงเฉิน เป็นอะไรกัน แน่นอนว่าไม่ได้เป็นอะไรกันทั้งนั้น ข้ากับหมอหลวงเฉินเป็นอะไรกันได้ยังไงฝ่าบาท ช่างมีอารมณ์ขันจริงๆนะเจ้าคะ งั้นหรือ ที่เจ้ารีบออกไปขนาดนี้ ไม่ได้ไปขอพบเขางั้นเหรอ จะเป็นไปได้ยังไงเล่า สาวใช้อย่างหม่อมฉันจะไปพบกับหมอหลวงเฉินทำไม อย่าปักปรำข้าสิเจ้าค่ะ ฮ่องเต้นี่ช่างสังเกตจริงๆ เหรอ ใช่แน่นอนฝ่าบาท ไม่เป็นอะไร งั้นข้าก็หมดห่วงแล้วเจ้าค่ะ นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่ 40ข้าไปก่อนนะเจ้าค่ะ นางกำลังปิดบังอะไรข้าอยู่แน่ๆชีทงป้าทง พะยะค่ะฝ่าบาท ชีทงเจ้าไปตรวจสอบภูมิหลังของเฉินชวน ข้าต้องการรายละเอียดของเขารวมถึงตอนที่เขาเข้ามาในวังด้วย ป้าทงเจ้าแอบตามยุ่นเอ๋อไป ข้าอยากรู้ว่านางจะไปที่ไหน พะยะค่ะฝ่าบาท สาวใช้ไม่เคยเห็นเฉินชวนมาก่อน ราวกับว่าเฉินชวนปรากฏขึ้นมาอย่างกระทันหัน แต่พวกเขาทั้งสองดูเหมือนจะคล้ายๆกัน มันเป็นภาพลวงตาของข้างั้นเหรอ เฉินชวนเป็นอย่างไรบ้าง รู้วิธีรักษาโรคเก่าของฮ่องเต้หรือยัง จะรีบร้อนไปทำไมฮะ เหมียนเหมียน ทำไมเจ้าถึงได้ออกมาช้าขนาดนี้ ปล่อยให้ข้ารอนานแล้วนะ ก็เป็นเพราะเฟิ่งเซียวไม่ยอมให้ข้าออกมานะสิ เขาช่างสังเกตเกินไป เกือบรู้แล้วว่าข้าจะมาพบเจ้าน่ะ เหมียนเหมียนดูเหมือนเฟิ่งเซียวจะสนใจเจ้ามากเลยนะ ทำไมข้ารู้สึกว่าเขาชอบเจ้า ชอบข้างั้นเหรอ ไม่มีทางเป็นไปได้หรอก ทำไมเจ้าถึงหน้าแดงล่ะ เหมียนเหมียน เจ้าคงไม่ได้ชอบเฟิ่งเซียวเหมือนกันใช่ไหมะ เจ้านกบ้าอย่ามาลวนลามข้านะเฟย ขอโทษ เหมียนเหมียนโหดร้ายมากเลยอะ เจ้าคิดมากเกินไปแล้ว จะอย่างไรข้าจะชอบมนุษย์ได้อย่างไรกัน เจ้ารู้ก็ดีแล้วพวกเราเป็นเทพ ไม่ช้าก็เร็วก็ต้องกลับขึ้นสวรรค์ เจ้ามาที่นี่เพื่อทำภารกิจเท่านั้นนะ ถ้าเหมียนเหมียนอยากมีความรักแล้วก็ มาทำความรักกับข้าไหมล่ะ พอได้แล้วนะ ทำไมเจ้าชอบทำตัวไม่จริงจัง เสียดายหน้าตาหล่อๆของเจ้าจริงๆ รีบบอกมาเถอะ เฟิ่งเซียวเกิดอะไรขึ้นอย่าพูดมาก เห็นท่าทีรีบร้อนของเจ้าแบบนี้ เจ้าไม่ต้องกังวลหลังจากที่ข้าดูอาการแล้ว แค่รวบรวมสมบัติ5ชิ้นจากสวรรค์ เพื่อรักษาโรคเก่าของเฟิ่งเซียวก็จะหายดี จริงเหรอ สมบัติวิญญาณ5ชิ้นคือสิ่งใดกัน เห็ดหลินจือ น้ำทิพย์ ผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ บัววิเศษ แล้วก็หญ้าวิญญาณหยุนชาน ของทั้ง5อย่างนี้หาไม่ได้ง่ายๆ และบางอย่างก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอยู่ที่ไหน ปะโถเอ้ย ดูแลเฟิ่งเซียวนี่มันยากจริงๆ ข้ามีเรื่องต้องทำมากมายนะเนี่ย ข้าจะไปตรวจสอบร่องรอยสมบัติวิญญาณเหล่านั้นก่อน ไม่ต้องรีบ เจ้าหาคนที่เหมาะสมกับเฟิ่งเซียวได้เลย โรคเก่าของเฟิ่งเซียวในตอนนี้ดูเหมือนจะคงที่ ข้าคิดว่าอาการของเขาจะกำเริบขึ้นมาหลายครั้งซะอีก แต่ดูเหมือนจะถูกระงับไว้ด้วยของวิเศษบางอย่าง แล้วนี่ก็จะกลายเป็นชนวนครั้งใหญ่ที่ทำให้เกิดศึกชิงนางระหว่างเทพกับฮ่องเต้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 สวัสดีค่ะ